ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือเทวดาจากสวรรค์ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อมาสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง โดยพิสูจน์ตัวเองโดยการสร้างกรรมดี อดทนต่อความยากลำบาก อุปสรรคต่างๆ ทุกรูปแบบ บางครั้งเขาเรียกเส้นนี้ว่า เส้นอุปสรรคและล่มจม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่คือความเชื่อ ความศรัทธาค่ะ กับช่อง MaMaNeeคชศาสตร์ค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถือว่าเป็นแบบทดสอบที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้ สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เพราะชีวิตโชคชะตาถูกกำหนดมาแล้ว ชีวิตในวัยเด็กบางคนลำบากมากๆ พ่อแม่แยกทางต้องต่อสู้ฝ่าฟันอดทน ยอมรับชะตากรรมของตัวเองไปให้ได้ และชีวิตในบั้นปลายก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเจริญขึ้นเจริญขึ้น ถ้ามีคู่ครองก็จะได้คู่ครองไม่สมหวัง ถ้าหาคู่ครองที่ดี มีศีลเสมอกันไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องแยกทางกันอยู่ดี ถ้ามีลูกก็จะได้ลูกอภิชาตบุตร อุปถัมภ์ดูแล ทำบุญคุณคนไม่ขึ้น ทำบุญกับใครเหมือนไฟตกน้ำ พึ่งพาใครไม่ค่อยได้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นถึงจะผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ ถึงบอกว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย เป็นผู้ที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคง แล้วก็เข้มแข็ง ถ้าผ่านช่วงร้ายๆของชีวิตไปได้ ช่วงต่อไปคือสบาย เรื่องอื่นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆเลย เขาไม่ค่อยพึ่งพาใคร เขาจะพึ่งตัวเขาเองก่อนเป็นอันดับแรก แต่คอยสังเกตตัวเองดีๆนะคะว่า ถ้าเราทำดีจิตใจเป็นกุศลรักษาศีลอยู่เป็นประจำ เหมือนมีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพปกปักรักษาคุ้มครองเราอยู่ ให้ผ่านอุปสรรคต่างๆหลายๆที่เข้ามาเนี่ยที่เราประสบพบเจอมา ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันจะแคล้วคลาดปลอดภัยผ่านไปได้ หรือเรื่องอุบัติเหตุ หรือเรื่องการเงิน หรือเรื่องการงาน หรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่ในชีวิตของเราที่ผ่านเข้ามา ผ่านมาได้ราวปาฏิหาริย์ แต่ถ้าบางคนผ่านความอุปสรรค หรือว่าความยากลำบาก ที่เราผ่านพบเจอมาต่างๆ ที่เราประสบพบเจอมา ผ่านมันไปไม่ได้ เผลอไปทำกรรมชั่ว และจะขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า บาปกรรมนั้นจะคืนสนองมากกว่าหลายเท่าค่ะ สำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีคนเขียนคอมเมนต์หลายๆท่านเลยนะคะ ที่เขียนคอมเมนต์ผ่านเข้ามา แล้วไม่ได้ตอบคอมเมนต์ของทุกคนเลยนะคะ แต่เชื่อว่า หลายๆคนส่วนใหญ่แล้วมักมีปัญหาแนวเดียวกัน แล้วแต่ทุกคนจะประสบพบเจอมา ของผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านนี้นะคะ ท่านแรกพูดได้ดีมากๆ เข้าใจในถึงธรรม และไม่ยึดอะไรแล้วในสิ่งที่เกิดขึ้น ละชั่วทำดีทุกอย่าง เวลาเราทำอะไรแล้วมีความสุข ใจมีเมตตา ให้จำอารมณ์นั้นไว้ให้ดีนะคะ แล้วทรงอารมณ์นั้นไว้ในใจ ก็จะสงบสบาย พอใจเราดีพลังงานดีๆจะเข้ามาที่ตัวและใจของเรา อุปสรรคมันมาเพื่อทดสอบใจเรา สังเกตนะคะ อุปสรรคแต่ละครั้งจะทำให้เราเข้มแข็ง มีความอดทนทางธรรม จำไว้นะคะ เรียกความอดทนนั้นว่าขันติ คือยอมรับในสภาพนั้นได้ในชีวิตของเรา ไม่มีใครทุกข์ได้ตลอดค่ะ แล้วก็ไม่มีใครสุขได้ตลอด ทุกข์และสุขผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ทุกข์มาให้เราเรียนรู้ สุขก็เช่นกันมาให้เราเรียนรู้ ที่คนเราทุกข์กันอยู่ทุกวันนี้ เพราะเราไปยึดมันว่าทุกข์ ไปคิดให้มันทุกข์มันก็ทุกข์ ทุกข์มีไว้ให้รู้ว่านี่คือทุกข์ ไม่ได้มีไว้ให้ละทุกข์ สมุทัยเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ คือความอยาก เป็นสิ่งที่ควรละ เป็นคอมเมนต์ที่เขียนเข้ามาดีมากเลยนะคะ ทำให้รู้ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามา ถ้าเราไม่ไปยึดมัน มันก็คือว่าง แล้วเราก็จะมีความสุข สบาย เวลาสุขก็อย่าไปยึดสุขมาก เวลาทุกข์ก็อย่าไปยึดกับทุกข์มาก ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป เดี๋ยวเรื่องใหม่ให้อยู่กับปัจจุบันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ท่านต่อมานะคะ สาธุค่ะ ลายมือกากบาทอันศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้า เป็นเทวดาจากสวรรค์ลงมาเกิด และมีเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าติดตามตัวมาตลอด คุ้มครองให้ชีวิตรอดตายมาแล้วหลายครั้ง จากนี้ไปชีวิตของข้าพเจ้า จงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยขั้นสูงของชีวิต มีเงินหลายสิบล้าน มีเงินหลายหลายร้อยล้าน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้ามีแต่ความพร้อมทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง อย่างเศรษฐีระดับโลกที่มีทรัพย์สินพร้อมพรัง สาธุ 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 เป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คอมเมนต์เนี่ยเป็นพลังงานบวกในชีวิตของเรา ทุกคนเชื่อไหมคะว่าพลังงานบวกมันมีแรงดึงดูดแบบเหลือเชื่อ เหลือเชื่อมากสำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ พลังงานบวกหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราอ่ะ ที่เข้ามาแล้วมันเข้ามาโดยบังเอิญ แล้วเรารับรู้ได้แล้วเราก็สัมผัสได้กับพลังงานบวก นี่คือแรงดึงดูดพลังงานบวก จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเราไม่รู้แต่เรารับพลังงานบวกไว้ก่อน จะได้สิบล้านหรือร้อยล้านหรือหนึ่งล้านหรือห้าบาท เรารับพลังงานบวกไว้ก่อน ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามันผ่านเข้ามาแล้วเราได้รับจริงๆ มันเกิดขึ้นอย่างเหลือเชื่อนะคะ จากคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยไม่มีเงินที่จะกินข้าวเลย แล้ววันหนึ่งเรามีเงินร้อยล้าน มีเงินสิบล้าน หรือไม่ต้องถึงล้าน มีเงินเป็นหมื่น ที่ผ่านเข้ามา บางคนนะคะ รับพลังงานบวกตั้งแต่เช้าของชีวิตที่ตื่นนอนขึ้นมา สังเกตตัวเองเลยนะคะ มันเป็นพลังงานบวกที่ดีมากๆ แล้วมีความสุขมากๆ ในของทุกๆวัน ตื่นเช้านอนขึ้นมาคุณสังเกตตัวเองเลยนะคะ ถ้าคุณทำจิตให้มีความสงบ จิตมีความสุข ไม่หงุดหงิดตั้งแต่เช้านะคะ ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย คุณรู้สึกเบิกบานแจ่มใสรับพลังงานบวก วันนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความสุขของเรารับพลังงานบวก มีโชค มีลาภ มีวาสนา มีอะไรที่เข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า ตลอดทั้งวันนี้ แล้วทั้งวันนี้จนถึงกระทั่งนอน คุณก็จะมีความสุข ของพลังงานบวกนี้ และลองสังเกตตัวเองดีๆนะคะว่า ถ้าคุณตื่นนอนขึ้นมา แล้วคุณมีสิ่งมากระทบ แล้วจิตใจคุณได้รับพลังงานอะไรที่แย่ๆ แล้วทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด ตั้งแต่เช้าตอนตื่นนอน ขอบอกไว้เลยว่าทั้งวันของวันนั้น คุณจะมีเรื่องไม่ดีเข้ามาตลอดในชีวิตของคุณ ของวันนั้นนะคะ ในของวันนั้น มันจะหงุดหงิดทั้งวันจนกระทั่งคุณตื่นนอน ไม่ว่าคุณจะเจออะไรคุณก็หงุดหงิด อะไรนิดอะไรหน่อยคุณก็จะหงุดหงิดทั้งวันเลย ในวันนั้นนะคะ นี่คือพลังงานด้านลบ เปลี่ยนพลังงานบวกในตัวคุณค่ะ แล้วคุณจะพบอะไรดีๆเข้ามาในตัวของเราเอง ขั้นต่อมานะคะ ทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วค่ะ สั่งสมถึงเวลาก็ต้องกลับ ไปภพภูมิไหนอยู่ที่จิตเรา ทำให้จิตเราบริสุทธิ์มากที่สุด ไม่ต้องเอาอะไร เหล่านี้ล้วนสมมุติทั้งสิ้น เราจะหลุดพ้นได้ถึงซึ่งพระนิพพาน ขอขอบคุณนะคะ กากบาทกลางฝ่ามือ สู้ๆค่ะ นี่คือกำลังใจพลังงานบวกที่ดีนะคะ สุดท้ายก็อยู่ที่จิตเรา จิตเราระลึกอะไร ระลึกถึงความดีบุญที่เราทำบุญที่เราสร้าง สุดท้ายจิตเราก็จะไปอยู่ภพภูมินั้น เพราะฉะนั้นอะไรดีๆให้นึกถึงความดีที่เราทำไว้ ความสุขที่เราได้รับ เราก็จะพบสิ่งนั้นกับสิ่งที่เราเจอ ท่านต่อมาค่ะ ข้าพเจ้ามีทั้งสองมืออายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี มีแต่เสียทุกอย่างค่ะ เสียทั้งลูกชาย และเพิ่งมาเสียสามีอีก ตอนนี้คิดอะไรไม่ออก เหลือตัวคนเดียว เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ของผู้หญิงท่านนี้ ทุกอย่างในโลกนี้นะคะ ต้องตั้งสติค่ะ คิดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ ชีวิตเมื่อเกิดมาจะมีแต่ความทุกข์ ต้องรัก โลภ โกรธ หลง คิดถึง พลัดพราก แล้วต้องเสียมันไปอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่จากเป็น ก็จากตาย ชีวิตไม่มีความแน่นอน ไม่วันหนึ่ง ไม่วันใดเราก็ต้องประสบพบเจอ ถ้าเราเจอแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ชอบ เจอแต่คำชม จะเรียกว่าการบำเพ็ญเพียรได้อย่างไร ถูกต้องไหมคะ ท่านต่อมานะคะ มีทั้งสองข้าง รอดตายมาแล้วสามครั้ง แต่ไม่รู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไร ทำอาชีพอะไรได้ไม่นาน ไม่สำเร็จอะไรสักอย่าง มารผจญเยอะ โดยเฉพาะคนในครอบครัว เหมือนเจ้ากรรมนายเวรเลย ล้างผลาญตลอด อยากรู้จริงๆว่าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อทดสอบกับชีวิตของตัวเอง อย่าคิดว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยนะคะ คนในครอบครัว เมื่อชาติก่อนเราก็คงจะอาศัยเขาแบบนี้เหมือนกัน การที่เราได้ทำบุญกับคนในครอบครัวมันดีนะคะ ขอให้คิดว่าการที่เราทำบุญกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย เป็นคนในครอบครัว เป็นคนในสายเลือด แล้วเราทำ แล้วเราตั้งใจทำจริงๆ เชื่อเถอะว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันมีผลตอบกลับเสมอ เวลาคุณจะจน จนไม่ลงนะคะ เวลาจะเจออะไรอุปสรรคต่างๆ มันมีอะไรมาคอยค้ำอยู่ อย่าคิดว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรล้างผลาญเลยนะคะ ขอให้คิดสิ่งดีๆ เวลาเราไปทำบุญที่วัด หรือไปทำบุญอะไรสักอย่าง หรือเราเจอเนี่ย ถ้าเราเจอครอบครัวของเราลำบากอยู่ ถ้าเรายังสบาย ขอให้ทำไปเถอะค่ะ อย่าไปคิดอะไรเยอะ เวลาทำบุญ ท่านต่อมานะคะ มีทั้งสองข้างค่ะ ชีวิตไม่ราบรื่นสักเรื่อง เฉียดตายมาหนึ่งครั้ง ตอนนี้เจอธรรมะที่ค้นหามานาน เจอแล้วเหลือทางเดียวที่จะเดินตอนนี้ก็คือ ครึ่งชีวิตแล้ว ชาตินี้เป็นครู อยากหลุดพ้นในชาตินี้ไม่อยากเกิดมาอีกแล้ว เข้าใจในสัจธรรมของชีวิตเลยนะคะ ถ้าผู้พบค้นพบในความจริงแบบนี้ เขาจะรู้สึกเบื่อ แล้วก็ไม่อยากเกิด อยากจะพ้นทุกข์ไปเลย นี่แหละคือสัจธรรมของชีวิต ท่านต่อมานะคะ บอกว่าคนมีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย เป็นคนที่มีเซนส์ ฝันแม่น ชอบเรื่องลึกลับ ศาสตร์โบราณ ศาสนาสมาธิ ศาสตร์ทุกมิติ ทุกรูปแบบ เกิดมาเพื่อทำพันธกิจ บางอย่าง ต่อจากชาติภพก่อนทิ้งไว้ให้ เพื่อให้โลกได้จดจำ มีสัญชาตญาณที่แม่นยำ ตัดสินใจไม่ต้องใช้เหตุผลมากนัก มักตรง แม่น แล้วก็ใช่ มักมีอดีตชาติเป็นคนที่เคยศึกษาสิ่งที่ชาติภพปัจจุบันศึกษา หรืออยู่ในสถานะหรืออาชีพนี้ตั้งแต่ในอดีต แล้วตัวเองก็กลับมาทำเหมือนเดิม อีกชาติหนึ่ง มักดึงดูดเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่เข้ามาในชีวิต มักมีอุปสรรคมาก่อนแล้วค่อยเจริญรุ่งเรือง ข้อนี้มักมีอุปสรรคมาก่อนแล้วค่อยเจริญรุ่งเรือง คำนี้นะคะ มักได้ผลเสมอ เพราะว่าสังเกตหลายๆคนที่มีอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นจนถึงวัยกลางคนนะคะ มีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรค ถ้าเราผ่านไปได้เราจะเข้าใจคุณธรรมของชีวิตเลยว่า สิ่งต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตนั้น มันเป็นแบบทดสอบของผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ เขาถึงบอกว่าเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยเป็นเส้นอุปสรรคแล้วก็ล่มจม สิ่งที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นบุญและความดีที่เราทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันแล้วถูกสะสม ขอให้จำไว้อย่างหนึ่งว่า ผลกรรมจะมาก่อน อุปสรรคจะมาก่อนเสมอ แล้วถึงจะเจริญรุ่งเรือง ท่านต่อมานะคะ เท่าที่อ่านคอมเมนต์ทุกคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ล้วนลำบากในชีวิตมามาก แต่ก็ภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในศีลธรรม ยึดหลักธรรมในการดำเนินชีวิต คงจะเป็นความดีอย่างหนึ่งที่ทำให้มีเซนส์ต่างๆได้ง่าย มีเซนส์แล้วเตรียมตัวระวังภัยให้กับตัวเอง หรือเตือนผู้อื่น ไว้เป็นบุญในการสร้างบุญกุศลให้ตัวเอง แม้ว่าตัวเองจะลำบากมา แต่ก็ขอให้มีสมาธิ ขอให้ภูมิใจว่าเราคงเป็นบุญสร้างกุศลช่วยเหลือผู้อื่น คิดบวกไว้เยอะๆ สบายใจกว่าค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะพลังงานบวกนี่แหละทำให้เราดำเนินชีวิตไปต่อได้อย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เราเจอ ผู้ที่ถูกเลือก เมื่อถึงเวลาชีวิตคุณก็จะไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป เพราะคุณจะต้องทำเพื่อผู้อื่น เพื่อมวลรวม เพื่อโลก และเพื่อพันธสัญญาให้สำเร็จในชาติภพนี้ เป็นชาติสุดท้าย เพื่อจะได้ไม่ต้องมาวนเวียนว่ายตายเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะลงมาเรียนรู้ทุกบทบาท สร้างกรรมก่อเวร หลายภพหลายชาติ รีบเจอ รีบจบ รีบสร้าง รีบวางซะ เหนื่อยมามาก มีทั้งสองข้างค่ะ ตอนนี้ทำหน้าที่เกิดมาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ และสร้างบารมีค่ะ ทุกๆปีจะบวชถือศีล วิปัสสนากรรมฐานปีละ สามถึงสี่ ครั้ง และมีการทานมังสวิรัติทุกวันพระตลอดชีวิต ส่วนศาสตร์ต่างๆ มาเองโดยไม่ต้องเรียน อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะ จากประสบการณ์ที่พบเจอมา อย่าเชื่อนะคะ จนกว่าคุณจะได้ปฏิบัติเองนะคะ แต่บอกไว้เลยว่า คอมเมนต์นี้น่าสนใจมากๆนะคะ คนคนนี้ได้ถือสัจจะ สัจจะของตัวเองมีผลต่อการสร้างบุญบารมีนะคะ เมื่อได้อธิษฐานไปแล้ว สิ่งที่ทำก็คือตัวเราเองเป็นผู้ปฏิบัติ ปฏิบัติตามสัจจะ สัจจะว่าจะต้องถือศีลแล้วก็ต้องบวชในทุกๆปีอ่ะ จะกี่ครั้งก็แล้วแต่ แล้วก็กินมังสวิรัติหรือว่ากินเจเนี่ย ทุกวันพระตลอดชีวิต เนี่ยเป็นสิ่งที่ได้สร้างสัจจะขึ้นแก่ตนเอง แล้วสัจจะบารมีของตัวเองนั้น ส่งผลให้ตัวเองอ่ะเข้าใจและเรียนรู้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาหาตัวเองเลย โดยชีวิตมันผ่านพ้นไปได้โดยเข้าใจอย่างง่ายๆ คือเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้วก็ดับไป แล้วก็อยู่อย่างแบบปล่อยวาง ไม่ ไม่ต้องไปยึด ไม่ต้องไปอะไรเยอะ นี่คือคอมเมนต์ของทุกคนที่เขียนเข้ามาในชีวิตของผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ผ่านเข้ามาในช่องของแอดนะคะ แอดก็มาแชร์มาเล่าประสบการณ์ของแต่ละท่านที่ไม่ได้ตอบนะคะ หลายๆคนหลายๆท่านเลยนะคะ เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาของผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้ว แต่เราจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้อย่างไร อย่าเชื่อจนกว่าท่านจะได้ปฏิบัติ แล้วก็สังเกตในชีวิตของตัวเอง ลองทดสอบในชีวิตของตัวเอง ทานศีลภาวนา การปฏิบัติธรรม สิ่งต่างๆเหล่านี้ บุญไม่ได้อยู่ที่ไหนค่ะ บุญอยู่ที่ตัวเรา บุญก็คือความดี ความดีก็อยู่ที่ตัวเรา เราทำดีเราก็ได้ดี ถ้าเราทำดีบุญไปตกอยู่คนอื่น นั่นคงไม่ใช่ ความดีที่เราทำก็คือบุญ บุญก็คือความดี อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำ สิ่งที่ดีๆ อะไรเป็นสิ่งดีๆ นั่นก็คือบุญ ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองในการทำบุญ บุญทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่ที่ตัวเรา เริ่มที่ตัวเรา คิดดีทำดีพูดดี ทุกอย่าง มันก็อยู่ที่ตัวเรา บุญก็อยู่ที่ตัวเรา ความดีก็อยู่ที่ตัวเรา มันไม่ไปไหนค่ะ บุญไปอยู่ที่คนอื่นไม่ได้ เราทำชั่ว ความชั่วมันก็อยู่ที่ตัวเรา มันจะไปชั่วที่คนอื่นก็เป็นไปไม่ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่คือความเชื่อ ความศรัทธา กับช่องMaMaNeeคชศาสตร์ค่ะ ถ้าคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ